เมื่อวานซืน
มึงว่าไง
พวกมึงน่ะมันกะโหลกหนาปัญญานิ่มสมองหมาปัญญาควาย
โอ้ เอากูอีกแล้วเหรอ
ทำไมฮะไอหมาสองตัวมันไม่เคยสั่งเคยสอนไม่เคยบอกให้มึงรู้เลยหรือไงว่าคำว่าจอมแผ่นดินน่ะแปลว่าอะไร
เฮ้ยไอ้หนูยอลูกยอ เดี๋ยวกลับบ้านเดี๋ยวให้อาหาร
ถ้าอยากจะรู้เดี๋ยวกูจะบอกให้เอาบุญ
อีแก
คำว่าโจรปล้นแผ่นดิน ก็พ่อของมึงไอ้โลกละลา พ่อมึงมันชั่ว พ่อมึงมันเลว
อีแก
ยกกองทัพมาปล้นแผ่นดินบ้านเกิดเมืองนอนของกูพ่อมันเลวยังไงลูกมันก็เลวอย่างนั้นพวกมึงอะมันเลวทั้งเหล่า
หยุด
โอ้ยเดือดร้อน
เนี่ย
พูดแล้วโมโห
เดี๋ยวก่อน ทีหลังเนี่ยมันจะว่ากูเนี่ย คิดให้ดีซะก่อนเถอะ
เอาแล้ว
กูจะให้โอกาสมึงว่ากูอีกครั้งหนึ่ง
อ๋อ ก็ได้เดี๋ยวกูจะพูดให้มึงฟังชัดๆเลยลูกไม้นะเขาว่ามันหล่นไม่ไกลต้นพ่อมันเลวยังไงลูกมันก็เลวอย่างนั้นพวกมึงมันเลวทั้งเหล่าเลวทั้งโคตรพ่อมึงอะ
ไอพ่อนอนสะดุ้งแล้วป่ะเนี้ย
เฮือกเฮือก
เออ นี่ถ้ากูเลวนะมึงก็เลวด้วย
กูจะเลวได้ไงวะ
เอ้าก็มึงกับกูโคตรเดียวกันไง
กูตกใจมาก
ไว้ฉันเดือดร้อน
ทำไมอ่ะ
กูก็โคตรเดียวเขาอะ มึงดูสิหน้ากลัวเขาเนี่ยหน้าเหมือนกันยังกับแพะกับแกะ
แกกับแกโอ้ลิเกคืนนี้โคตรมันเลย
เล่นสนุก
มีแต่โคตรมันไม่มีโคตรกูเลย
ก็พี่มึงก็เป็น สามีเขา
เอ้ยสามีที่ไหนเล่า
อะไร
ผัวเขา
เฮ้ย
กูหมายถึงในเรื่องไม่เกี่ยวกับนอกเรื่อง
ไอ้เบนเข้าไปลูกเดี๋ยวญาติพี่น้องเขาตีกันลูกอย่าจำ
มึงเข้าใจดิ
อีแก
ทำไมวะ
มึงเป็นใครกันแน่คำพูดของมึงฟังดูมีความหมาย รู้ดีนะงงมึงเป็นใครบอกกูมาเดี๋ยวนี้นะ
รู้แน่สิวะกูนี่เหรอเว้ยนักรบเก่า นามว่านาตยา
ว่าแล้วว่าคุณ
นาตยา
ไอ้ผมรู้ไม่ได้
นาตยาแดนบุงหงา เขามาถ่ายหนังเนี่ย
ไปถ่ายทีวีให้หน่อยสิวะ
อีแก กูขอถามมึงหน่อย กูอยากรู้ว่า มึงมีผัวหรือยังวะ
โอ้
มันภูมิใจ
กูขอตีสักทีได้ไหมเนี่ย
จะไปตีทำไมเขานางเอก
ขอโทษทีนะจ๊ะ สวยๆแบบนี้มีหรือจะรอด
ก็แสดงว่ามี
รู้ได้ไงว่ามี
รู้ดิ
ถึงว่าสิ ตูดไปเลยเลย
ปากดีลามกที่อื่นมีให้มองไม่มอง
เอา ให้มองตรงไหนวะ
มึงก็มองหน้าเอาสิ
มองหน้า
หน้าเห็นจนเบื่อ
หน้าออกจะสวยขนาดนี้
หน้าก็สวยสวยจริงๆ
ปากดี
ประชด ประชดเหรอ
ผัวกูนี่ก็เป็นนักรบเก่า นามว่ารามินทร
นาตยาอีรามิ
เพราะพ่อมึงไงล่ะกูต้องพลัดพรากจากลูกจากผัวก็เพราะคนเลวๆอย่างพ่อมึง
บอกหมดเลย
แม่กูต้องตาย
ไป
ก็เพราะฝีมือของมึงสองผัวเมีย มึงรู้ไหม
บอกไม่จำแล้วพวกมึงเนี่ย
ทีแรกกูตั้งใจ โดนอีกแล้ว ศพแรก คือรามินทรผัว แต่ไหนๆวันนี้กูมาเจอมึงคนแรก
แล้วพ่อผู้หญิงอ่ะ
ก็ได้ อีนาตยา กูจะให้มึงเป็นศพแรก
อ๋อ
และศพที่สอง
ครับ
คือผัวมึงไอ้รามินทร
กูนาตยานักรบเก่า
อาจจะแก่ๆแล้ว
ไม่เคยกลัวใครอยู่แล้วเข้ามา
อย่าป้าแก่ๆแล้ว
เด็กใครจะมา
ป้าบาดอย่า
นี่หลบไป
เข้ามาสิวะ
ก็ไม่หนีไปดิ
แก่นี่
ตามมา
หนีไป
อยู่เลย
ป้าบาปล่อยป้าไปเถอะ
แน่จริงอันนี้สิวะ
อ้า
ป้าแก่ๆแล้ว
วเฮ้ย
เก่งนักก็ตามมา
เอาสำหรับท่านใดที่ทำลูกกุญแจรถโตโยต้าตกไว้ในรูปเก็บมาได้นะครับฝากไว้เพียงดอกเดียวนะครับ
ตามมาสิวะ
หนีไปสิ
อ้าวเฮ้ย
เฮ้ย
เอามา
ยังไงกูต้องฆ่าไอ้นี่ได้ แกเหนื่อยแล้ว ปล่อยกู
เอาแล้ว
รู้จักกูนาตยาน้อยไปซะแล้ว
ปล่อยกูได้อีแกโอ๊ย
กูบอกให้มึงนั่งลง
กูไม่นั่ง
จะนั่งไหมล่ะ
กูไม่นั่ง
ไม่นั่งอย่างนั้นเหรอ
และแล้วสายตาของนาฏยาก็มองเห็นอักษรนอ
ลูกแม่
จึงรู้ว่าเด็กคนนี้คือลูกของเธอครับท่านผู้ชมที่เคารพ
ลูกแม่
เขารู้เหรอ
รู้ความจริงแล้ว
ใช่แล้วใช่ ใช่ใช่ ดวงใจ แม่ ลูกแม่ เป็นสายเลือดโดยแท้ แม่ ขอโทษ ลูกแม่
พระองค์ก็ไม่ขัดขืนด้วย สัญชาตญาณ
เรียกว่า ลูกแม่ดวงใจแม่ แทบหายโกรธ
เหมือนไอ้กันนะ
ต้องสลดน้ำตาริน เจ้ามินทรา